สนับสนุนโดยค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือ มาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
นี่ครับ และตอนนี้นะฮะเราอยู่กับแขกรับเชิญของเราครับผู้กำกับโบ้นั่นเองโอ้โห
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครั
บ
ะ
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
ผู้กำกับ
ใช่ผู้กำกับ
เขาจะมาจับเราไหม
<laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนละผู้กำกับ
เออ
อ๋อ
ครับ
กลัวโดนรวบอย่าง
เราผู้กำกับ
โอ้โหกำลังกลัวโดนรวบเลยใช่
เดียวเลย
กลัวโดนรวบ
ไหม ก่อนอื่นงั้นต้องถามเลยว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าผู้กำกับโบ้
อย่างคนที่ติดตามใน Facebook เขาก็จะรู้นะครับ
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เพิ่งติดตามเนี่ยก็จะว่า เอ๊ะผู้กำกับสอนอไหนอะไรยังไง
เออใช่ตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าเป็นแบบผู้
ไป
แว็บแรก
อ่า
กำกับตำรวจหรือเปล่า
คือตำรวจแน่
อ๋อไม่ใช่นะครับ จริง ๆ แล้วคือผู้กำกับในที่นี้หมายถึงว่าผู้กำกับมิวสิกวิดีโอผู้กำกับหนังอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
อ๋อ
เราเคยทำงานด้าน production มาก่อนก่อนที่
ๆค่ะ
อืม
ครับ
จะมาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
อ่าแล้วพอมาร้องเพลงก็เลยใช้ชื่อว่าผู้กำกับเพราะว่าคนเขารู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่าก็เหมือนว่าเป็นตัวตนของเราเองด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
มากความสามารถมากเลยหันมาร้องเพลงเองด้วยแสดงก็ได้ด้วยเป็นไง
อืม ครับผม
ใช่เล่นดิ
บ้างฮะหลังจากที่มีการปล่อยเพลงออกไปกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
จริงๆก่อนที่ที่จะมาร้องเพลงเนี่ยคือเป็นคนชอบชอบอ่าทำเพลงก็คือทำ
ครับ
อืม
ค่ายเพลงอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็มีน้องๆที่เขามีความฝันอย่างเงี้ยครับเข้ามาในค่ายของเราแล้วเราก็ซื้อเพลงไว้เยอะมาก
ครับ
แล้วก็มาทยอยทำให้น้องๆแต่พอวันหนึ่งที่แบบว่าน้องๆเขาได้เข้ามาทำแล้วเขาเติบโตอย่างเงี้ยเขาก็อ่าบางคนก็แยกย้ายกันไปอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมครับ
แล้วเพลงเราอ่ะมันเหลือเยอะมาก
อา
เราก็ไม่ไม่รู้ว่าจะทำไงเราก็เลยอ่ะเอามาร้องเองดีกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครร้องก็ร้องเองเสียเลย
ใช่ครับ ใช่ก็ไม่รู้จะให้แล้วเราก็เป็นคนชอบร้องเพลงด้วยแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
<chuckles> อา ได้ร้องเองปุ๊บตัดสินใจร้องเองเลยปล่อยออกมากระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
จริงๆ กระแสตอบรับดีมากตั้งแต่เพลงทับทิมกรอบหลายๆคนอาจจะเคยรู้จักนะครับทับทิมกรอบที่ดังใน TikTok ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็
อืม ครับ
สี่สิบ ล้านวิว
โอ้โฮ
แล้วก็ล่าสุดก็คือเสือกไปฮักเขา แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นเอ่อเอ่ออะไรนะขอให้มาเลิกกันใช่ครับอืมอันนี้ล่าสุด
อาโอ้โฮกระแสตอบรับดีมาก
ครับ
อ่ะแต่ก่อนจะร้องเพลงเนี่ยเป็นผู้กำกับหนังดังด้วยนะ
อืม
ชื่ออะไรครับ
เอ่อเทยไทบ้านตุ๊ดทูสคูครับ
อ่า
ใน YouTube ก็มีให้ดูครับตอนนี้
ใช่
ครับผมมีหลากหลายผลงานนะให้
ใช่
ใช่หลายผลงานให้ติดตาม
ได้ติดตามกันด้วยทีนี้พอพอต้องบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยกำกับมาก่อนพอได้พอมาลอง
ครับ
feel เกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงเองเป็นไงบ้างรู้สึกว่าความแยกยากง่ายแตกต่างกันไหม
ร้องเพลงนี่ก็คือรู้สึกว่าง่ายกว่านะเพราะว่าเหมือนมันมันเป็นตัวเองคือมันเป็นสิ่งที่เราชอบ
อืม
แต่ว่างานด้านกำกับอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนศาสตร์ที่เราเรียนมาแล้วแล้วเราก็ได้ได้โอกาสเข้ามาทำงานด้านนี้
ครับ
ซึ่งมันก็สนุกกันคนละแบบอะไรเงี้ยครับ
อา อืม
ซึ่งงานกำกับก็ชอบตรงที่ว่าเราก็ได้แบบชี้ไม้ชี้มือแบบอยากให้คนนั้นเป็นอย่างนี้
ครับ
อ่า
คนนี้เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
สั่งได้สั่งได้
สั่งได้
ใช่สั่งได้ แต่ว่าถ้าถ้าร้องเพลงก็คือมันเป็นความสุขที่เกิดเกิดในความรู้สึกเราอ่ะ
สั่ง
<laughs> อา
คือมันบอกไม่ถูก
ครับ
อืมเหมือนเหมือนมันตอบตอบสนองความต้องการของเราอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือจากความชอบของเรานั่นแหละ
ครับ
อ่
ก็ถ่ายทอด
ใช่
า
ออกไปต่อเป็นในมุมของการร้องเพลงนั่นเองเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของเพลงทับทิมกรอบขึ้นมา
ใช่
ครับ
เนี่ยร้องเพลงให้ฟังสักท่อนได้ไหมครับแบบสดๆในรายการเลย
เอาเอาทับทิมกรอบใช่ไหมครับใช่ครับสุดจัดประหลัดบอก
ใช่ๆๆครับ
งามหลายโปรไฟล์ดอกวะเห็นแล้วอยากจิกอยากหยอกอยากตอกอยากตอกปักจองห้องใจงามคักงามโพดงามเหลือจน <laughs> ลืมเนื้อเพลงตัวเองเพราะมันนานแล้วจริงๆเพลงนี้
อันนี้ อ๋อ
เออ แต่ว่ามันก็เป็นเพลงกระแสไง
ใช่
ใช่ไหมครับ ที่
ใช่
อ่า
แบบว่า
ครับ
ใช่
คนเขาเอาไป คัฟเวอร์บ้างไป
แถวแถวคนอีสานเขาก็จะรู้จักกันเยอะอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ นี่คือผลงาน แล้วเร็ว ๆ นี้ล่ะครับ จะมีผลงานอะไรให้ได้ติดตามบ้างไหมครับ?
อ๋อเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นเพลงที่ปล่อยออกไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกัน
อันนี้ร้องเองนะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อันนี้ร้องเองครับร้องเองด้วยบางบางเพลงก็เล่นมิวสิกวิดีโอเองด้วย
ร้องเองล
พูดถึงเพลงล่าสุดกันบ้างเพลงขอให้มันเลิกกัน
อ่าขอให้ไม่เลิกกัน
อืม
อ่าเพลงนี้กำกับเองด้วยใช่ไหมครับ
นะครับ อ่าเพลงนี้เล่นเองกำกับเองใช่ครับ
เออโอ้โฮ
อ่าทำเองหมด
นี่ยากไหมเนี่ยทั้งต้องต้องเล่นเองด้วย
ร้องเอง
กำกับเองด้วย ร้องเองด้วยเนี่ย
ก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับเพราะว่าคือเหมือนมันต้องแยกสมองหลายส่วน
อ่า
อืม
คือเราต้องแบบ acting ด้วยแล้วก็บางทีเราก็ต้องไปดูว่าภาพมันสวยไหมองค์ประกอบมันได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งหน้าหน้าเซตจริงๆคือมันค่อนข้างยากเพราะว่าวันที่เราถ่ายมันก็ร้อนมากๆด้วยแล้วสมองมัน
อ๋อ เออ
อ่า
มันทำงานช้า
มันก็เบลอ ๆ นิดหนึ่ง <laughs>
<laughs> มันเบลอนิดนึงก็เลยก็รู้สึกว่ายากครับตรงนี้
ตกแดด ครับ
เออ เพราะว่าไหนจะต้องไปเล่นเองปุ๊บ
อืม
ก็ต้องวิ่งกลับมาดูเองด้วยเหมือนกันว่า ว่าภาพเป็นยังไง
ครับใช่
กำกับได้หรือเปล่า มุม Compose ต่าง ๆ แสงมันได้หรือเปล่า โอ้โฮ ทำหลาย
ใช่
หลายหน้าที่
หลาย
แล้วมัน
มากเลยนะ
หลายอย่าง
ก็เสียเวลามากขึ้นด้วยเพราะว่าปกติเราก็จะดูมอนิเตอร์ทีเดียวก็จบใช่ไหมแต่
ครับ
อืม
ทีนี้พอเราไปเล่นแล้วปุ๊บเราก็ต้องวิ่งกลับมา playback ดูอีกรอบนึงอะไรเงี้ยกว่า
อ่
อา
จะผ่านไปทีละฉากก็ค่อนข้างนานเหมือนกัน
า ทำหลายๆครั้ง
ค่ะพี่โบค่ะหนูอยากรู้นิดนึงว่าทำไมถึงได้แบบว่าเลือกที่จะร้องเพลงนี้อะค่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันมันกระแทกใจดีแล้วก็
อืม
อืม
มันมันมันตรงกับ character เราดีเราก็แบบหน้าเราก็ไม่ได้ดูเป็นคนดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แต่เป็น
<laughs>
เราก็จะเป็น feel แบบว่าถ้าอกหักเราก็แช่งเลยอะไรประมาณเนี้ย
คนน่ารัก เออ
อ๋อก็คือเหมือนว่าโกรธเลยแหละ
อ่าใช่ครับ
เราก็โกรธ แล้วก็แสดงชัดเจนอารมณ์ว่าเราก็อยากให้เขาเลิกกันไปเลย
ใช่ ใช่
อะไรแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็ก่อนหน้านี้จะเป็นเสือกไปฮักเขานี่ก็คล้ายๆกับว่าไปไปรักแฟนชาวบ้านอะไรเงี้ยคือ character เรามันจะ
อืม อืม
bad bad หน่อยอะไรเงี้ยครับมันจะ
คือ
อา
ไม่ได้ดูเป็นคนดี
ค่อนข้างแรงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่แต่จริงๆต้อง
มันแสดงออกด้วยหน้าตานะ
ต้องดู เอ็มวี แล้วจะเข้าใจมากขึ้นอ่าต้องดูเอ็มวี
เออ ใช่ ต้องดูเอ็ม วีจะได้แบบเข้าใจเห็นภาพมากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ๆ
อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวเร็ว ๆ นี้กำลังจะมีเพลงออก
ครับ
อ่า
มาอีกหลายเพลงเลย อันนี้ทำเองทั้งหมดด้วยไหมครับ หรือว่ามีคนอื่นช่วยทำ?
อ๋อทำเองทั้งหมดครับแล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างทั้งหมด
อืม โอ้โฮ
ใช่
อืม
จัดการเองหมดเลย เงี้ยเหรอครับ?
จัดการเองหมดเลยก็คือเหมือนเหมือนเราซื้อความฝันตัวเองอะเหมือน
อา
ครับ
ตอบสนองความต้องการของตัวเองก็คือเราทำงานได้ตังค์มาเราก็เจียดส่วนหนึ่งมาเพื่อทำตาอ่าทำตามความฝันเราทำสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นงานอดิเรกเรียกว่างานอดิเรกดีกว่า
อืม ตามความชอบ โอ้โฮ โอ้โฮ แสดงว่าต้องใจรักมากจริง ๆ นะ ถึงจะยอมที่แบบว่าจะทุ่มทำเองทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้อง การทำเพลงเอ็ม
ครับ
วี ก็จะเล่นเองด้วย
เอ็ม วี ก็ก็บางเพลงครับ
ล <laughs> บางเพลงเล่นเองด้วยเออ
<laughs> บางเพลงก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเบลอหนักไปเกิน
อ่า
ไปมากกว่า
<laughs>
ใช่
นี้นะครับ
ใช่
ครับ
เอางี้ดีกว่าฝากผลงานสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงอยากจะติดตาม สามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ?
ใช่แล้ว
ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับก็จะมีทั้งหนังสั้นมีซีรีส์มี มิวสิกวิดีโอด้วยนะครับซึ่ง
ครับ
ติดตามได้ทางช่อง Thai Band Entertainment นะครับซึ่งเป็นค่ายค่ายเพลงของโบเองนะครับแล้วก็ทางแฟนเพจผู้กำกับโบลิขิตเรืองโหน่งด้วยครับ
อืมนะฮะติดตามกันเยอะๆเลยนะครับรวมไปถึงทุกช่องทางที่สามารถที่จะให้กำลังใจกันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญเพราะว่ามันเป็นกำลังใจให้กับศิลปินด้วยเหมือนกันนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณผู้กำกับโบ้มากเลยนะที่มาพูดคุยกันถ้าสมมติว่ามีโอกาส
ใช่ครับ อ่า โบ ใช่ครับ
ครับ
จะได้มาร่วมงานกันอีกด้วยแล้วก็มาพูดคุยกันด้วยถ้ามีผลงานเพิ่มเติมกัน
ใช่แล้ว
ครับยินดีครับ
ด้วยนะหรือหรือจะหานักแสดงข้างๆก็ได้นะฮะ
ได้เลยเนี่ยพระเอกนางเอก
ได้
พร้อม
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับจะเข้าใจเพลงมากยิ่งขึ้นถ้าคุณผู้ชมได้ดู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ครับ
เอ็ม วี เพลงนี้นะครับไปฟังกันดีกว่ากับเพลงขอให้มันเลิกกันของผู้กำกับโบ้ครับ
ใช่แล้ว
มันทิมกูไปแล้วเด้อหมู่ มันทิมกูไปอยู่น้ำเขา มันว่ากูโคตรงี่เง่าว่ากูเอาแต่ใจ มันทนบ่ไหวแล้วมันหักเขาหลายคักอีหลี กูเห็นมันลอยคุยน้ำกันมาโดนแล้วกูจอบเบิ่งจอบส่องวี่แวว การกระทำของคนนอกใจ ขอบใจหลายๆเด้อหมู่ก็มีแต่สูบ่เคยหนี ไปใส่ก็มีแต่หมู่นี่ล่ะที่เข้าใจ ก็มีแต่สูนี่ล่ะ มันเลิกกันยามใด กูสิฟ้อนใส่หมอลำม่วนม่วนสิจ้างรถแห่เอามาเตยม่วนม่วนให้ไทยบ้านได้ฮู้ว่าซุ่มมันเลิกกันสิเลี้ยงหมูกระทะจนว่าสู้อิ่มจนท้องแตกตายแต่ตอนนี้กูเฮ็ดหยังบ่ได้ต้องให้สู้ปลอบใจเอาน้ำเหล้ามาเทล้างแผลใจฉลองใส่ มืออกหัก สิให้มันก็พอส่ำนั้น สิรั้งกันมันก็พอส่ำเก่า คนเบิดใจคนบ่อยากเอา บ่อยากฝืนดึงรั้งกันต่อ กูขอให้มันฮักกันหลายๆมื้อนี้เจ็บกูสิตั้งใจรอ ไว้ถ้าฮอดมื้อนั้นที่เคยขอกูท่าเบิ่งซุมมันเลิกกัน ขอบใจหลายๆเด้อหมู่ก็มีแต่สู้บ่เคยหนีไปไส ก็มีแต่หมู่นี่ล่ะที่เข้าใจ ก็มีแต่สู้นี่ล่ะ มันเลิกกันยามใด กูสิฟ้อนใส่หมอลำม่วนม่วนสิจ้างรถแห่เอามาเตยม่วนม่วนให้ไทยบ้านได้ฮู้ว่าซุมมันเลิกกันสิเลี้ยงหมูกระทะจนว่าสู้อิ่มจนท้องแตกตายแต่ตอนนี้กูเฮ็ดหยัง บ่ได้ต้องให้สู้ปลอบใจเอาน้ำเหล้ามาเทล้างแผลใจฉลองใส่ มืออกหัก เอาน้ำเหล้ามาเทล้างแผลใจฉลองใส่ มือเจ็บ หนัก